โรงเรียนวัดในไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง มีพื้นที่จำนวน สิบสาม ไร่ สอง งาน สิบเจ็ด ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ปัจจุบัน โรงเรียนวัดในไร่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบสาม คน บุคลากร ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ข้าราชการ ครูอัตราจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว รวมทั้งสิ้น สามสิบ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดในไร่ โรงเรียนคุณภาพดี วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา นวัตกรรมงานอาชีพ บนวิถีพอเพียง ก้าวสู่สังคมโลก โรงเรียนวัดในไร่ได้น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติเป็นโรงเรียนคุณภาพดี วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม จัดการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองดี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การพัฒนาสิ่งแวดล้อม สืบสานความเป็นไทย มีสุขภาวะที่ดี มุ่งมั่นการกีฬา พร้อมพัฒนาสู่สากล โดยมีการแบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็นสี่กลุ่มได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยมีหัวหน้าฝ่ายต่างๆ รับผิดชอบ และทำงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งมีหน้าที่กำหนดแผนการพัฒนาโรงเรียน จัดทำหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการจัดการศึกษา บริหารงานโดย นายนิรุต ธรรมสุนทร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดในไร่ ว่าที่เรือตรีสุรพล พิสดาร รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดในไร่
สวัสดีครับ ผมนายนิรุตธรรมสุนทร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดในไร่ หมู่หนึ่ง ตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ครับสำหรับโรงเรียนวัดในไร่นะฮะก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ที่ได้เปิดทำการสอน ตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาล ชั้นประถม และก็ชั้นมัธยมที่หนึ่งถึงสาม ก็จัดว่าเป็นโรงเรียนที่กำลังพัฒนาและก็อยู่ใจกลางแหล่งชุมชนนะครับสำหรับแนวคิดในการบริหารการศึกษาหรือบริหารงานโรงเรียนนะครับสำหรับผมนั้นมีแนวคิดอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ เช่น จะรวมเรียกเป็น สี่ เอฟ ก็ได้นะครับ ซึ่งเราได้ตกผลึกในเรื่องของการทำงานในลักษณะ สี่ เอฟ นะครับ F ที่แรกนะครับ คือเรื่องของ Fair คำว่า Fair หมายถึงว่าตัวผู้บริหารเองนั้นต้องให้ความสนิทสนมและให้การมีส่วนร่วมหรือใจกว้างกับครูและบุคลากรนะครับ ประเด็นที่สองในส่วนของ firm นะครับ ใช้คำว่า firm หมายถึงว่าผู้บริหารต้องมีทักษะทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกายไปพร้อมกัน หมายความว่าสุขภาพจิตก็ต้องเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดีนะครับ ส่วนที่สองก็เมื่อสุขภาพจิตดีสุขภาพกายนั้นจะต้องดีตามไปด้วย อันนี้คือการที่เราทำให้ร่างกายเรานั้นมีความ firm อยู่ตลอดเวลา F ที่สามนะครับ คือ fun อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ผู้บริหารที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องมีอารมณ์ดีอารมณ์ขันนะครับ เราจะไม่เคร่งเครียดในการทำงานมากนัก รู้จักการผ่อนคลายทำให้บริบทในการทำงานนั้นจะมีความยืดหยุ่นตามไปด้วย F ที่สี่ ซึ่งเป็น F ตัวสุดท้ายนั้น ผมให้น้ำหนักไปที่คำว่า fusion fusion ก็คือปฏิกิริยานะครับ ผู้บริหารหรือลักษณะการทำงานของผมนั้น จะต้องมีปฏิกิริยาตอบโต้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้น อยากรู้ มีความกระตือรือร้นในการที่จะแก้ปัญหาในแต่ละวัน
สวัสดีครับ ผมว่าที่เรือตรีสุรพลพิสดารรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดในไร่ จากที่ได้รับมอบหมายงานจากผอ.นะครับ ให้บริหารงาน สี่ ฝ่ายด้วยกัน ก็จะมีกลุ่มงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารบุคคล กลุ่มงานบริหารงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป เริ่มจากการ การขับเคลื่อนการบริหารงานนะครับ ของโรงเรียนวัดในไร่โดยโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ P คือแผนคือการวางแผนนะครับ โดยวางแผนให้ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง คณะครู นักเรียนนะครับ ร่วมกันทำแผนปฏิบัติการนะครับ จากนั้นนะครับก็มาสู่การปฏิบัตินะครับ ก็คือดูนะครับ ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติวางแผนในการทำนะครับ ก็จะมีส่วนร่วมนะครับ แต่คนที่จะดำเนินการนะครับ ในการปฏิบัติเนี่ยจะเป็นครูซะส่วนใหญ่ ซึ่งในแผนปฏิบัติการเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็ครูนะครับ แล้วก็ชุมชนภายนอกนะครับ ซึ่งในแต่ละกิจกรรมในแต่ละโครงการนะครับ ก็มีการนะครับรายงานโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมีการเช็คตรวจสอบนะครับ คุณครูจะต้องมีการเช็คแล้วก็ตรวจสอบรายงานนะครับ มันจะมีปฏิทินนะครับ ในการดำเนินโครงการของแต่ละโครงการนะครับ เพื่อเป็นตัวกำหนดแนวทางในการเดินของโรงเรียนวัดในไร่นะครับ ในการทำแผนดูตามแผนปฏิบัติการนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราทำเช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็คือนำแต่ละโครงการนะครับ มาเข้ากระบวนการ พี แอล ซี คือคือทุกคนนะครับ มีส่วนร่วมในการพูดคุยเรื่องของโครงการในแต่ละโครงการนะครับ โดยครูเจ้าของโครงการจะมีมานำเสนอนะครับ โครงการของตัวเอง ส่วนครูที่เป็นคณะ พี แอล ซี ก็จะมานั่งร่วมรับฟังนะครับ เพื่อหาจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละโครงการนั้นนะครับ ถ้าโครงการนั้นมีจุดเด่นอยู่แล้วนะครับ เราก็ส่งเสริมนะครับ แล้วก็พัฒนาให้ต่อยอดได้สูงขึ้นนะครับ ถ้าโครงการไหนที่มีจุดบกพร่องนะครับ เราก็หาตัวนั้นนะมาแก้ไขปรับปรุงนะครับ เพื่อพัฒนาต่อไปนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ทางโรงเรียนของเราก็มีการรายงานผลนะครับ เอส เอ อาร์ เอส เอ นะครับ แล้วก็แผนปฏิบัติการเนี่ยลงในเว็บไซต์โรงเรียน Facebook โรงเรียนนะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ในการบริหารจัดการในการดำเนินการของโรงเรียนนะครับ
ด้านอาคารสถานที่ ประกอบไปด้วย อาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ ห้องน้ำ บ้านพักครู สนามกีฬา ห้องสมุด สนามเด็กเล่น โรงจอดรถ จำนวนดังต่อไปนี้ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ได้ดำเนินการโดยใช้หลักการบริหารยุทธศาสตร์ และบูรณาการการศึกษาที่มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับนโยบายและยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เช่น แผนการบริหารราชการแผ่นดิน นโยบายของรัฐบาล ยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ ยุทธศาสตร์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง รวมทั้งมีการบูรณาการแผนงาน โครงการ งบประมาณ บุคลากรและทรัพยากรในโรงเรียน ซึ่งช่วยลดความซ้ำซ้อนของการใช้งบประมาณ และเกิดการระดมทรัพยากรร่วมกัน โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงาน และทำงานแบบมีส่วนร่วม เอื้อเฟื้อต่อการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนการสื่อสาร ส่งเสริมกลไกในการดำเนินการให้เป็นไปตามตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด